แล้วว่าที่สุราษฎร์ธานีนี่มีหอยใหญ่แต่ว่าที่ดิฉันจะพาไปเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงหอยที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปปักหมุดกันก่อนเลยค่ะไปกันเลยที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคราวนี้ใบตองลงไปบุกเองเลย
ถูกต้อง อา ครับ
พร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า
พร้อมแล้ว
เขาว่ากันว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงเนี่ยคือเครื่องประดับค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ใบตองมาอยู่ที่ภูเก็ตทั้งทีก็พาคุณผู้ชมมาดูไข่มุกแห่งอันดามันกันสักหน่อยนะคะผู้หญิงเนี่ยเวลาใส่ไข่มุกแล้วมันจะดูสวยหรูดูดีใบตองแพงมากจริงๆค่ะ
คุณใบตองคะไม่ทราบว่าเลือกชุดไหนดีคะ
ค่ะ พอจะมีไข่มุกขายเอาแบบเม็ดเล็กๆอะค่ะ
มีค่ะแต่ว่าก่อนอื่นรบกวนถอดที่รองอยู่ก่อนได้ไหมคะ
ถอด
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ แม่ลองมาหลายอย่างตาลายเลือกไม่ถูกเลยค่ะงั้นต้องไปถามผู้รู้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับ
ไข่มุกเนี่ยมันมีกี่ประเภทอะคะ
ไข่มุกที่ฟาร์มที่เรานะครับมีทั้งหมด3ประเภทครับ
ค่ะ
ก็คือมีมุกซิกมาเบ้ครับที่เป็นลักษณะครึ่งซีกอันนี้เรียกว่ามุกอาโกย่าครับเป็นมุกกลมขนาดเล็กนะครับส่วนอันนี้เรียกว่ามุกเซาซีครับ
อ๋อ ค่ะ จะไข่มุกประเภทไหนใครๆก็อยากได้จริงไหมคะว่าแต่เรื่องราคาเนี่ยสิคะนอกจากจะขึ้นอยู่กับประเภทของไข่มุกแล้วขนาดสีสันและความสมบูรณ์ของไข่มุกก็มีส่วนทำให้ราคาแตกต่างกันออกไปค่ะ พี่เอค่ะใบตองอยากขอดูไข่มุกที่ราคาแพงที่สุดของที่นี่เลยได้ไหมคะ
ครับ ได้
ได้ใช่ไหมคะ
แต่มีเงื่อนไขครับ
อ๋อ
ใบตองต้องไปทำงานที่ฟาร์มมุกก่อน
ไปทำงานไปทำงาน
ใช่
เอาก็เอาค่ะได้หมดค่ะ จากตัวเมืองภูเก็ตไม่ไกลใบตองมุ่งหน้าไปยังเกาะมะพร้าวที่มีฟาร์มหอยมุกลอยเป็นแพขนาดใหญ่อยู่หน้าเกาะค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหอากาศดีดีถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะคะ
ให้มาทำงานไม่ให้มาเซลฟี่
ทำงาน โอเคค่ะ
นี่ครับภารกิจแรกที่ต้องทำก็คือการคัดแยกลูกหอย
ค่ะ ฮะฮะ งานแรกของใบตองก็คือคัดแยกลูกหอยมุกออกจากหอยชนิดอื่นเพื่อนำไปเลี้ยงให้โตค่ะจำนวนเยอะขนาดนี้โอ้จะไหวไหมคะเนี่ย พี่เอค่ะขั้นตอนนี้คือเรากำลังจะมา
ครับ
หาหอยกินกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้คือหอยที่เราเอามาเลี้ยงจนโตแล้วครับแต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปฝังนิวเคลียสเนี่ยเราต้องมาทำความสะอาดมันอย่างนี้ก่อนเราเอามาเลี้ยงอีก1 ปี
พี่เอบอกว่าถ้าปล่อยตัวเพรียงไว้มันจะคอยแย่งอาหารทำให้หอยมุกไม่โตนั่นเองค่ะ
นู่นเขาทำไปได้เยอะแล้วหนูเพิ่งได้ตัวเดียวเองอะ
เมื่อหอยมุกโตได้ขนาดก็ต้องนำไปกระตุ้นสร้างไข่มุกด้วยการฝังนิวเคลียสลงไปในตัวหอยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเจาะเปลือกหอยร้อยเชือกทีละตัวทีละตัวแบบนี้เพื่อนำไปเลี้ยงให้โตค่ะ
นี่ก็คือเป็น
ค่ะ
ขั้นตอนที่ว่าเรากำลังจะเอาหอยมุกเนี่ยลงไปเลี้ยงนะครับ ให้น้องเนี่ย
หย่อนลงไปเลยนะคะ
เอาหย่อนลงไปแล้วก็ผูกเชือกกับไม้อันนี้แหละครับ
แล้วการเพาะหอยมุกจริงๆก็เริ่มต้นขึ้นจากขั้นตอนนี้แหละค่ะนั่นคือการปล่อยหอยมุกกลับคืนสู่ทะเลเพื่อให้มันเติบโตและสร้างไข่มุกทีละน้อยทีละน้อยกว่าจะเป็นไข่มุกเม็ดโตๆให้เราใส่ก็ต้องเลี้ยงกันอีกเป็นปีๆเลยล่ะค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ เปียกค่ะนี่คือจบแล้วใช่ไหมคะ
ง่ายไหม จบแล้วครับ
การทำงานของหนูในวันนี้
ใช่แต่นี่แหละครับคือคุณค่าของไข่มุกมันอยู่ตรงนี้
สุดยอดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหสุดยอดไหมคุณ
นี่ไงเป็นที่มาของคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักหอย
ไม่เกี่ยว ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ากว่าเราจะได้ไข่มุกมาเม็ดหนึ่งเนี่ยที่ราคามันค่อนข้างสูงขนาดนี้เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนมากสำหรับคนเลี้ยงนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ดูขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่ได้ลงไปทำจริงๆคุณผู้ชมส่งมาเลยว่าใบตองดำเลยอันนี้ดำอยู่แล้วด้วยบวกเข้าไปอีกก็
โอ้โฮ
ไปเพิ่มอีก
ยิ่งดำขึ้นไปอีก
ดำหอยงมมันขึ้นมาอีก
โอ้แล้วที่สำคัญนะคุณกว่าเราจะได้ไข่มุก1เม็ดมันใช้เวลาเป็นปีๆถึง 2 ปีเลย้นะคะไม่ใช่ว่าเลี้ยงเป็นปีแล้วจะได้ทุกเม็ดทุกตัวนะ
ครับ โอ ครับ
อ้อ
บางตัวก็ตายก็มี
อ๋อมิน่าล่ะไข่มุกก็มีราคามี
อ๋อ
คือต้องเลี้ยงแบบประคบประหงมเลยแหละดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
คุณค่าเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ